สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มตัวละครจักรพรรดิเด็กร่าง2กันนะครับก็ไม่ใช่สุ่มตัวละครหรอกสุ่มลูกแก้วเนอะ หลังจากที่เราต่อสู้กับกิเลสตัวเองในใจมานานเป็นวันเลยนะครับท่องมาตลอดว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดือนหน้ามีโบลอสนะสุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับถ้าคลิปนี้ โพสต์เมื่อไหร่ยินดีด้วยนั่นคือสุ่มจักรพรรดิเด็ก <laughs> โอเคเรามาเลยละกันเป้าหมายตอนนี้เนี่ยคือเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเคคือถ้าเราสุ่มถึง50ครั้งเนี่ยเราได้ผลึกลูกแก้วเนอะเอ้ยไม่ใช่ผลึกอัปเกรดผลึกฮีโร่ ถึง120เราจะได้ผลึกฮีโร่แล้วก็180นะครับก็คือ50 120 180นะครับ โอเคเป้าหมายของเราเนี่ยถ้าเราอยากให้ได้การันตีชัวร์เลยอย่างน้อยเราต้องสุ่มได้ผลึกลูกแก้วอันหนึ่งผลึกฮีโร่อันหนึ่ง แต่ว่าเราจะตั้งความหวังว่าเราจะได้ก่อน180ก่อนก็แล้วกันนะครับ มาเลยเริ่มครั้งที่1นะครับ ขอให้ได้สาธุ <laughs> โอเคเราข้ามได้เลยไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้กด skip ไม่ได้รอ skip เลย มาถึงฟุเกเกา โอเคต่อไปโอ้ยเดี๋ยวมันเมื่อกี้มีอะไรทางขวาล่างด้วย เดี๋ยว นี่ครั้งที่2เนอะ roll ที่20 roll ที่2สิ โอเคสติงเกอร์แล้วก็ไม่มีลายอ๋อเป็นเศษจักรพรรดิเด็กโอเคอ่ะรอบ3 roll 3นะครับ เราต้องได้ผลึกฮีโร่ละอันนึงต้องเอาให้ได้นะ นี่ roll ที่130เนอะเอ้ย30จำเลขผิดทุกที่เลย <laughs> โอเครอบที่4ครับมาดูกันเราจะได้อะไร มันต้องเป็นจักรพรรดิเด็ก กดขนาดนี้แล้ว <laughs> สู้กับจิตใจตัวเองขนาดนี้แล้วมันต้องได้เว้ย <laughs> โอเคเมื่อกี้เรามี200ใบเนอะก็ง่ายๆคือต้องเหลือสักประมาณ20ใบอะถึงจะได้ นี่ก็น่าจะไป5ครั้งแหละ ไม่ได้เลยว่ะ ไปมาขอดูมั่งเผื่อจะมีอุกกาบาตสีทองนะครับเอาเลย ครั้งที่6แล้วเว้ย มันต้องมาทองไหม นั่นโอ้โห1อัน ทองอะไรทองเอ้ยโอเคเราได้แล้วจักรพรรดิเด็กนี้เราได้แน่แล้ว ทีนี้มาดูกันเราจะได้ผลึกอีกเท่าไหร่ คราวนี้อะไรเนี่ย หน้ากากหวาน โอ้โหคราวนี้ก็มันก็จะรีใช่ไหมรีการันตีเนอะ โอเคดังนั้นเนี่ยในอีก8รอบหลังจากนี้เราจะได้สีทอง1อันเนอะ โอเค skip ก่อนเลย เอ้ยโอ้จักรพรรดิเด็กแน่ๆเลยนั่นไง <laughs> แต่ล่างหนึ่ง
あれ、また1位の人来てないんだ。
อยากได้ลูกแก้วอ่ะได้ไหมขอลูกแก้ว ลูกแก้วกับผลึก เอาเว้ยรอบนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้ละ skip เลย รอบที่8ซูบุกินะครับ รอบที่9ไป ไปเลยลูกพี่ มัดเดียวมัดธรรมดาทีเดียวสีทองสีทองโอ้โหไม่ใช่ อ๋อสีม่วง2อันด้วยวะ เป็น น่าจะราชาน่านฟ้าป่ะ ใช่ราชาน่านฟ้า อีกคนนี่ใคร โอเคฟูบุกิอีกแล้ว
地獄の吹雪と言った方が
โอเคต่อไปรอบที่10นะครับ น่าจะรอบนี้อาจจะยังไม่ได้ป่ะ เราขอ skip เลยแล้วกันนะครับรอบนี้ นั่นไง โอ้รอบที่11แล้ว บางทีก็คิดถึงเวอร์ชัน SSR นะถ้าได้ทีเดียวคือจบเลย <laughs> จะได้ประหยัดตัวดำได้อีกเยอะเลยนะ โอ้ IC เดี๋ยวก่อน ใครอะ ตัวที่ผมขาดตอนนี้เนี่ย ก็จะมี ไม่รู้อะช่างมัน อ๋อโอเค <laughs> คิดเยอะไปคิดมากไป ก็เด็กนั่นแหละ อ้าวได้อีกอันเว้ยโอ้2อันเลยโหลุงยิ้มไม่น่า skip เลยอะไม่งั้นได้เห็นดาวตก2ดวงเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ งานนี้เราน่าจะมีเหลือผลึก1อันไว้สำหรับเตรียมฟาร์มมันเนี่ย นี่ครั้งที่12เนอะ เราขาดผลึกอีก2ผลึกนะครับแล้วก็ลูกแก้วอีก1ลูก ครั้งที่13มา skip ได้อะไรไม่ได้เลยโหครั้งที่14ครั้งที่14เราขอดูหน่อยละกันเผื่อมีดาวตก โอ้น่าจะได้แบบผลึกสีม่วงจ้ะ น่าจะได้แบบผลึกแล้วก็ลูกแก้วพร้อมกันไปเลยนะ ไม่งั้นนี่ประหยัดไปได้เยอะเลย Smile Man บุรุษผู้ไม่เคยยิ้ม <laughs> นักยิ้มผู้ไม่เคยยิ้ม นี่ครั้งที่10เท่าไหร่15ป่ะ น่าจะ15นะ โชกเปี้ยงดาวตกสีทองไม่ใช่ ฟุเค9
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が。
โอ้15แล้วอ่ะอีก3เว้ยอีก3โร มันต้องได้หน่อยเว้ยอันนี้เราไม่ skip แล้วเพราะเราอยากเห็นดาวตกสีทองจัดมา เปี้ยงอุกกาบาตแตกสีทองไม่ใช่ 26 แล้วเนอะ น่าจะ EI เอียนป่ะ ไม่ใช่ว่ะ Beast King จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ pattern ใครพูดอะไรบ้าง อีก2ทีเว้ย มา เฮ้ย รอบนี้ต้องมานะ ต้องมา จัดไปลูก ผัวสีทอง ลงมา นั่นแหละ เอ้ย นี่แหละ EI เอียน อันนี้ผมจำได้ EI เอียน มาทองอะไร แต่ว่าเราขาดผลึกอีก2อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะได้ลูกแก้ว เราก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นอกจากว่าเราจะเอาไปอัปเกรด Awaken Passive กันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ครั้งนี้ก็คงต้อง เดี๋ยวนะ เราได้มา2แล้วถูกไหม แล้วเราก็ได้ตรงนี้อีก2สิ ถูกป่ะ 1 2 นี่ไง เราก็เก็บตั๋วได้นะ แต่ว่าอีก10ครั้งเราก็ได้เพิ่มแล้วอะ เสียดายนะ โอ้โห17 โลอะ เดี๋ยว ไอ10 โลสุดท้ายผมขอเก็บไปคิดก่อนละกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอัปเกรดกันก่อนละกันสำหรับจักรพรรดิเด็ก ไปเลย นี่เราเข้าสู่อัลบั้ม ไปที่ SSR อ้าว อุ๊ย หลุดอีกแล้ว แล้วก็มาที่จักรพรรดิเด็กเพื่อปลุกตื่นกันนะครับ อันนี้คือเราจะเพิ่ม เดี๋ยวนะ เรามี4อัน โอเค เราจะเพิ่ม damage เดียว 1 อันนี้น่าจะเพิ่มให้กับทุกคนในทีมเลยนะครับ ทุกตัวละครทั้งนอกทีมในทีมเลย แล้วก็ damage แถวหน้ากระดานปะ ไม่ใช่ อันนี้แถวเรียกแถวตอนนี้แถวหน้ากระดานนะครับ แล้วก็ damage หมู่เพื่อปลุกตื่นจักรพรรดิเด็ก warp มา warp มา นั่นแหละ warp มาแล้วอัลบั้มรวมร่างกลายเป็นจักรพรรดิเด็กร่าง2พร้อมอินุแมน เรียบร้อยแถมได้2ดาวด้วยนะครับ โอเค อันนี้ถ้าแชร์มันน่าจะให้มาเป็น gem เนอะเสียดาย <laughs> โอเค เราได้แล้วเว้ย และตอนนี้จักรพรรดิเด็กของเรามันก็อยู่ที่พลังลบ1.3 ล้านนะครับ โอเค เราไปไอ้นี่กันก่อนเลย ใส่จักรพรรดิเด็กเข้าใน Training Center กัน แล้วก็ใส่จักรพรรดิเด็กเข้าไปเรียบร้อย แค่ทีเดียวกลายเป็นเลเวล 112 เลยนะครับ รวมกับพลังลบตอนนี้ก็จะกลายเป็น 1.7 ล้านจากเดิม 1.3 ล้าน ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องอัปเกรด2ดาว มัน2ดาวอยู่แล้วนี่หว่า งั้นเราอัปเกรดให้เป็น3ดาวกัน ปุ๊บทีเดียว กลายเป็น 1.3 ล้านนะครับ บวกมา 37,000 กลายเป็น 1.8 ล้าน แล้วก็อัปเกรดอันนี้อีก เอ้ย ออกไม่ได้ว่ะ เหลืออีก2 เราเอานี้ละกัน ไปเลย ลูก หนูน้อย อัปเกรดดาวม่วง ปึ๊บ เรียบร้อย กลายเป็น เพิ่มมาอีก 2,600 แล้วก็เอาอีก จัดไปงามๆ กลายเป็น เอาไม่ได้ ขาดอีก3อัน เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> อุ้ยเราได้นี่ด้วยเศษ เฮ้ย แล้วเนี่ยอุ้ยอีกนิดเดียวเอ้ยนี่เราอัพได้เลยเนี่ยเราอัพเลยด้วยกันนะครับ น่ะเหลืออีก14โอเคอุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ หมด ไม่เป็นไรเรายังมีตรงนี้อยู่นะครับ เก็บให้หมดเลย แล้วก็เก็บตรงนี้เราก็จะได้ stamina มาเพิ่มนะครับทีนี้เรากลับไปที่เอ้ยเราเอานี้ด้วย นี่ activate ก่อน จะได้บวกพลังลบมาอีก 46,000 โอ้โห 6,900 ใส่อันนี้เพิ่มด้วยกลายเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ขึ้นมาเยอะจัดนะครับ มาเราจะปั๊มอันนี้กันนะครับ น่าจะพอเลยนะ น่ะพอเลย เฮ้ยนี่แหละ คุ้มค่าแก่การเก็บมาตลอดนะครับ <laughs> 4 ดาวเรียบร้อยที่เหลือเดี๋ยวดาวม่วงเราค่อยๆทยอยอัพเอานะครับตอนนี้เราก็ขาดอีก3อันเนอะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้เลยนะครับเป็นดาวดวงที่2ส่วนอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ว่ามันขาดนี้48อัน งั้นเราใส่ไอ้นี่กันก่อนเลยละกันอุ้ยนี่เราอัพอันนี้กันนะครับเราอัพดาวก่อน บวกมาเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้ดูไม่ทันบวกมาอีก10,000แล้วก็นี่คือ ulti ของ3ดาวเนอะพลังโจมตี300ลดตัดเลือดไป 30% 2 รอบนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถเราอัพดาวนี้ด้วยพลังเลือด 27,000 บวกมาอีก 9,000 อันแรกมันบวกเยอะเนอะเพราะว่ามันมีไอ้นี่ไง เดี๋ยวอันไหนเนี่ยนี่ไง นี่เราได้อันนี้ perk ถ้าอันนี้ได้มันต้องอัพ4ดาวอ่ะโห ยากนะเนี่ย <laughs> สำหรับอุปกรณ์เนี่ยผมจะขอใส่ที่เน้น Attack กับ Crit ก็แล้วกันนะครับไอ้ Critical ด้วยเนอะ เราใส่อันนี้อันหนึ่งอันนี่ไงพลังโจมตีนะครับของแฟลตป่ะไม่ใช่นะครับของมูเมง <laughs> แล้วก็มีตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไม่มีเหรออ๋อนี่ไงแฟลตเราไม่มี option set เลยนะ มี <laughs> แต่แบบเนี้ย โอ้โห แย่แล้วอะไรกัน อ่ะเราใส่เลือดไปหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ ดีกว่าไม่มีนะ มีอะไรที่มันเพิ่มพลังโจมตีไหมอุ้ยมี speed bonus ด้วยเรานี้แล้วกันนะครับใส่ speed bonus แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอดูอันนี้ก่อนเราอาจจะเอาของคนอื่นมาใส่แทนได้อันนี้ HP ว่ะ อันนี้เหรออันนี้ได้ speed bonus กับพลังโจมตีเราอันนี้ดีกว่านะ อ่ะนี่ไงโอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วแล้วก็อันนี้ ส่วนนี้เราใส่ของจักรพรรดิเด็กไปเลยเราจะปั้นที่จักรพรรดิเด็กเป็นหลักกัน <laughs> ได้นะยังสีม่วงอ่ะ
何それ、くだらないな。
โอเคของตอนนี้ก็เท่าที่มีเท่าที่เห็นนะครับตามสภาพ บวกมา10เลเวลทีนี้พลังลบของเราก็เป็น2.3 ล้านเฮ้ยจัดจ้านจัดจ้านอยู่เราเอามาแทนไดท์ไนท์กันเลยนะเพราะว่าทีมของเราเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของ การ heal เราจะให้จักรพรรดิเด็กเป็นตัว heal ให้นะครับแต่ว่าเรามีตัวที่ ulti ตั้ง3ตัวนะผมว่าเราอาจจะเอาออกสักตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ละกัน เอาหมาเข้ามาเพื่อที่เราจะได้ใช้พลังงานได้เยอะๆโอเคมาเราขอไปลงในศึกดวลกันหน่อยละกันอันดับแรกเนี่ยเราจะเอาซุยริวออกนะครับ เอาซุยริวออกเลยแล้วก็เอาหมาเฝ้าบ้านมาแทนใครดีนี่ แล้วก็เอาอย่างนี้ ผมว่าตัวลุงหลังมันก็น่ากลัวนะเอาแบบนี้แหละ ไปเลยไม่ต้องกลัว เด็กยังมีประสบการณ์ให้เรียนรู้อีกเยอะเราเปรี้ยวได้ <laughs> เป็นผู้ใหญ่เราเปรี้ยวไม่ได้แล้วไงอุ้ยโซนิกโอ้โห เอานี้ดีกว่าแต่ได้ตัดพลังลบเขาด้วย โซนิกเขาเร็วกว่านะครับ อ้าวเด็กยังไม่ทันได้ฉายแสงเลย <laughs> โอ้ย เฮ้ยว่าทำไมมันตายหมดเลยวะ เดี๋ยว อุ่นเละ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเละเละเละสักข้าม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 เห็นสภาพแล้ว เอาใหม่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 นะครับเอาใหม่ แล้วมันพลังลบมันไม่มีใครที่มันใกล้เคียงกับเราเลยเหรอ โอ้โหแล้วดู คือเรายัง5ดาวยัง4ดาวอยู่ไงโซนิกเราอะไม่งั้นคือเราอาจจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วอะ ตอนนี้ก็กำลังปั้นโซนิกอยู่นะครับให้ขึ้น5ดาวให้ได้ก็ยากนิดนึง ความเร็วเขาเหนือชั้นกว่าจริง คือเราทำอะไรไม่ได้นะต้องทำใจไปก่อนสภาพนี้ เอ้าอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยสงสารเด็กอ่ะ เด็กถูกทำร้าย ไม่เอาละเพื่อให้เด็กได้อยู่รอดใน turn ถัดไปนะครับเราจะให้เด็กอยู่ข้างหน้ามั่ง เราสู้กับคนนี้ละกันนะครับ อุ้ย5ดาวเหมือนกันอ่ะ นี่เราเล็งที่วัคซีแมนก่อนเลยนะครับอีกฝ่ายเขาได้เปิดก่อนเนื้อ3ตัวเลย แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะรอบนี้เพราะว่าจักรพรรดิเด็กเราอยู่ข้างหน้าแล้วเราจะได้เปิดก่อนกับเขาบ้างแล้ว แถมเขาไม่มีเกลวินด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นการปวดหัวเกินไป แต่นั่นไง
不愉快消えて。
ทำไมมันตายง่ายจังวะเกลวิน อ้าวเสร็จไป2แล้วเอ้า เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ได้เปิดกันเลยเนี่ย โอ้โห skip อ๋อเพราะว่าตัว Dive Knife เนี่ยมันจะเพิ่มทักษะที่สามารถต้านทาน damage จากอีกฝ่ายได้ทั้งทีมเลยนะครับน่าจะเป็นเวลาผมไม่แน่ใจว่า2 turn หรือ3 turn นะมันเลยเป็นผลทำให้ทุกคนในทีมตายช้าลงนะครับแต่เนื่องจากเราเอา Dive Knife ออกเราก็เลยต้องทน เห็นสภาพอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นรอบนี้เราเปลี่ยนเอา Dive Knife เข้านะแล้วก็ใส่แทนที่หมาละกัน ให้เด็กพี่ได้เปิดสักครั้งก็ยังดีนะ <laughs> เขาเกวินยุงแดงเด็กนะครับโอเค จัดมาคราวนี้เราจะปล่อย auto เลยนะ เริ่มจากที่เราก่อนเว้ยรอบนี้ ปู่อาจจะไม่ตายนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยไม่ย่อท้อของปู่ก็ถูกการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วถัดมาก็จะเป็นเกวินทำ ulti ข้างบนใครจะโดน ulti นั่นไงโกเคสึกับเด็กนะครับโดน stun ไปแล้ว ส่วนเกวินของอีกฝ่ายก็จะโจมตีของเราข้างล่างเนอะมาดูกันว่าเขาจะโดนใครดูไม่ทันเมื่อกี้โดนโซนิกนะไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่อ้าว ไม่ได้ ulti เลยเนี่ย
次は頭取ってあげる。
<laughs> ไม่ได้ ulti กับเขาเลยเนี่ยนี่ขนาดใส่ไดไนท์มาแล้วเนี่ย
次は頭取ってあげる。
เอาหน่อย มันไส้ อย่าพึ่ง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  ปัญหาของเราตอนนี้เนี่ยคือคงไม่ต้องบอกเนอะว่ามันคืออะไรตัวทำ damage ไปหมดเลย <laughs> อ่ะ skip เห็นสภาพแล้วนั่นไง ดูนี่ Attack Resource โอ้โหกี่ตาวเนี่ย1 2 3 4 4ตาลวดอ่ะ โคตรน่าสงสารเลย จะฉายแสงไม่ได้ฉายแสงนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ตัวจักรพรรดิเด็กมากันเรียบร้อยแล้วครับร่าง2ทีนี้มันก็จะเหลือแค่อันนี้นะครับเดี๋ยวว่าอยู่ไหนเนี่ย อันนี้นี่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปคิดดูก่อนละกันเพราะว่าถ้าเราสุ่ม10ใบเนี่ยยังไงก็คุ้มนะเพราะเราได้ลูกแก้วแล้วก็ได้ผลึกด้วยไงเราไม่ต้องมานั่งสุ่มอะไรอีกทีนึงหลายๆรอบในอนาคตนะแต่ว่า ถ้าพูดถึงในแง่ของทรัพยากรที่ใช้เราก็ต้องใช้เพิ่มมาอีก10อันไงผมก็ขอไปคิดดูก่อนก็แล้วกันว่าจะเอาดีไหมนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปกันนะครับก็มันจะมีอันนึงที่ตอนแรกเนี่ยผมคาใจอยู่ก็ขอเคลียร์ให้มันหายคาใจก่อนก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือ passive ครับก็คืออันนี้เนี่ย ผมอ่านไม่เคลียร์เองคือมันหมายถึงว่าการ debuff effect ให้กับทั้งแถวในแถวเดียวกันกับของจักรพรรดิเด็กนะไม่ใช่เฉพาะตัวมันเองนะครับก็สามารถกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะไม่จำเป็นต้องอัพ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงอะไรเลยนะครับอันนี้ ทีนี้มาดู5ดาวม่วงกันหน่อยนะ5ดาวม่วงเนี่ยก็คือเพิ่มอัตรา crit เป็น 35% นะครับ3 turn แล้วก็ต่อไปเนี่ยอุปกรณ์หลังจากที่ผมได้ลองอ๋อมิน่าล่ะนี่ไงลืมไปลืม up level <laughs> มิน่า สู่ขีดกี่รอบก็ไม่รู้นะ ไหนขอดูเลือดหน่อย เลือด1,700,000เองโอ้ไม่แปลกหรอก <laughs> โอเคโอเค เราต้องไปอัพก่อนนะ อันนี้เนี่ยผมว่านะ option set ที่เหมาะที่สุดน่าจะเป็น Gunner นะครับ เพราะว่าตัวจักรพรรดิเด็กมันมี buff เพิ่ม critical ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ผมเล่นผมดูไม่ทันเหมือนกันนะว่า หมาเนี่ยมันตีติดคริหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ามันตีแล้วติดคริด้วยเนี่ยค่อนข้างจะ ปั้นง่ายอยู่นะ อาจจะปั้นในทำนองคล้ายๆ กับปั้นยุงแดงเลยประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ายุงแดงเนี่ยคือง่ายๆเลย Attack กับคริ มันก็จะแค่ 2 อย่างนี้ก็จะสบายสำหรับจักรพรรดิเด็กเลยนะครับอันนี้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดตี ulti เนี่ยมันก็จะตีเป็นหมู่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย Primal อาจจะได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้น ถ้าจะเอาแบบ Option Set ก็อาจจะเป็นGunner ก็ได้นะ ที่มันตีถ้าติด Critical แล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม damage 15%เลยนะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่สิ เออ ใช่ใช่ถูกแล้ว เพิ่ม damage ทุกประเภทเลย 15%แล้วก็เพิ่ม damage ถาวรอีก 88%โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงลากันไปเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ